สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมพงศ์ ISUZU PHANAKORN สาขารามอินทรากมแปดนะครับ วันนี้ก็ออกมานอกพื้นที่นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสายฝนนะฮะ เอารถใหม่นะครับ ตัว Highlander หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้นะครับ เป็นสี่ประตูนะ มาส่งมอบรถลูกค้าที่แถวแถวบางปูสมุทรปราการนะครับ แล้วก็มารับรถคันเก่านะฮะ คันด้านหลังผมนะครับ กลับด้วยนะฮะ คันนี้เป็นคัน เอส แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบ ลูกค้ามา turn นะฮะ ผมรับจบนะครับ ทุกคัน เดี๋ยวไปดูทั้งรถใหม่ทั้งรถเก่ากันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับนี่ครับคันนี้นะเป็นตัว Space Cab นะครับ เอส แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบ นะครับ ก็รถก็ตามอายุนะฮะ คันนี้ สิบสาม ปีนะครับ นี่กระจังหน้ามีหนังยางรัดด้วย <laughs> นะครับ โลโก้หายไปแล้วนะครับ มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะ แต่ว่าทุกอย่างก็ยังเดิมๆอยู่นะครับ พาดูภายในนิดนึง เปียกๆหน่อยนะวันนี้ฝนตก ตัวภายในภายในเบาะเบอร์ยังสวยอยู่เนาะนะครับ ก็ตามสภาพการใช้งานนะฮะ รถ สิบสาม ปี แล้วก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นแคป ลูกค้าเอาแคปเทิร์นสี่ประตูนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา แต่รถใหม่ที่ออกนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ ตัวสี่ประตู Highlander เกียร์ออโต้นะครับ ดูสภาพ รถใช้งานครับนี่คันนี้นะครับผมซื้อลูกค้าไปจบลูกค้าไปที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ปี สองพันสิบ ก็ถือว่าซื้อแรงพอสมควรนะครับ อยากให้ลูกค้าได้รถใหม่ครับ ก็เลยจัดไปเลยไม่ต้องเกรงใจใครนะครับ ส่วนตัวรถใหม่นะครับ รถใหม่ก็จะเป็นตัวแคปเอ่อเป็นตัว Highlander สี่ประตูนะครับ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้นะฮะ คันนี้ราคาที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะ สีเทาไอเลเกโอเปกเทาแลมโบนะครับ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเป็นพิเศษนะ ตรงนี้เป็น standard เลยลูกค้าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ ไฟท้ายแบบ Duo Sonic นะฮะ แบบ clear lane นะ ตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีกล้องมองภาพขณะถอยจอดนะครับ กระบะ liner แถมให้นะ ติดฟิล์มให้ ฟิล์มเซรามิกนะครับ กันสาดประตูมีให้เรียบร้อย แล้วก็ภายในก็มีพวกผ้ายางให้ล็อกนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้นะครับเพราะฝนตกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรีบต้องรีบกลับโชว์รูมด้วยนะครับเอ่อใครที่สนใจนะครับ อยากจะสอบถามราคารถเก่านะ สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หก หก เก้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ หรือคอมเมนต์เข้ามาบอกใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ก็ส่งภาพส่งรูปมาให้ดูก่อนนะครับ ประเมินราคาเบื้องต้นก่อนได้นะครับ สอบถามราคารถใหม่โปรโมชั่นรถใหม่นะครับ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ